Hello have a nice day ครับผม ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าครับ ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยมาประมาณสัก three week สามสัปดาห์ได้พอดีว่า อย่างที่รู้กันแหละไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ยาวที่ผมทำไป สองสาม เรื่องนะครับ ที่ทำติดๆกันเมื่อหลาย ๆ เดือนก่อนนะซีรีส์ทยอย final ไปเรื่อยๆ จบๆ ไปใช่ไหมครับผม แล้วก็เลยยังไม่รู้จะทำเรื่องอะไรใหม่ แล้วเมื่อสัก อาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วมั้งเราลงลง reaction Love in the Air ไป หลายคนก็มา ดี เอ็ม แล้วแหละว่าอยู่ๆคลิปมันหายไปไหน ยังไม่ได้ดูเลยอะไรเงี้ยเห็น show notice ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ดูเลยคือ ยังไม่ได้ลงในชุมชนแหละครับว่าพอดีมันติดเรื่องลิขสิทธิ์อ่ะแล้วก็แก้ไขเรื่องตัดต่อแล้วก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีอะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาทำด้วยก็เลย อาจจะไม่ได้ทำเรื่องนั้นต่อ Love in the Air บรรยากาศรักอะครับ พี่พายุกับน้องเลน สนุกมากนะ เรารู้สึกว่าตอนแรกก็ว่าคือว่ามันจะสนุกไหมพอดูเข้าไปจริง เรื่องนี้แม่งโคตรสนุกเลย โอเค เราก็เลยอัปเดตแล้วกันว่าสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้นทำให้ไม่ลงคลิปมาตั้งสามสัปดาห์ ก็ยังขอบคุณทุกคนที่ยังแบบไปกดไลค์ทาง Instagram แล้วก็ ดี เอ็ม มาคุยกันว่า เฮ้ย รอคลิปอยู่อะไรเงี้ยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผม คลิปนี้ตามหน้าปกคลิปเลยออกมา reaction เป็นดูมันดิ cover ครับผม ถ้าเราได้เจอกันอีกครั้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่สิ ถ้าเราได้เจอกันอีกครั้ง NUNEW ครับ จริงๆ คลิปนี้ลงมาตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคมแล้วนะ แต่หยกอ่ะ ต้องยอมรับว่าช่วงกรกฎาคมช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่หยกอัดซีรีส์เรื่องยาวอ่ะหลายเรื่องมากเลยทำให้ไม่ได้ค่อยได้ติดตามบางอย่าง พอมาเปิดเจอแล้วบอกเฮ้ยยังไม่ได้ดูเลยเว้ย แล้วก็เลยมา reaction ดูพร้อมทุกคนดีกว่า cover โดย NUNEW ครับผมซึ่งเราอ่ะ พูดได้คำหนึ่งว่าพวกเราทุกคนอ่ะ คงจะไว้ใจ NUNEW ได้แล้วเพราะ NUNEW เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆ ในทุกเพลงที่น้อง cover หรือเพลงที่เป็นเวอร์ชันของน้องเองทุกๆเพลงโคตรของโคตรดีเลย โอเคครับ ก่อนที่ไปดู reaction พร้อมๆกันนะครับ ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ สองหมื่น กว่า subscribe ไปเยอะๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม ก่อนที่มาดูกันนะครับ อย่าลืมไปดูแบบ original กันนะครับ อยู่ใส่ไว้ที่ใต้ description นี้แล้ว โอเค ดูNuNewร้องเพลงกันสไตลิสต์น่าจะดี
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน
หล่อจัง
ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน
ไม่รู้ ที่ไหน
ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร
นี่เธอเป็นอย่างไร
เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่
Tilting Bird ใช่ปะ
ตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม
หรือว่าแสงสีมันดีไปหมดเลยอะ
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย
โอ้หล่อเว้ย
ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลย
ดีเว้ย
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจาง
inner ดีจัง
แม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองคิดถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เหมือนที่เราทั้งสอง
original ตรงนี้มันจะดูหนักกว่านี้เยอะเลยอะแต่นี่เป็นอีก mood ที่ดีจัง
เข้าใจ แม้ว่าเธอไม่หวนคืนกลับมา ขอแค่เธอไม่ลืมช่วงเวลาที่มีความหมาย
ว้าว หล่อจัง และ mood ที่แสดงอารมณ์ตรงนี้ก็ดีเนาะ
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉัน
ได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถาม เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
ได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันไหม
ยิ้มให้ฉันดูครั้ง
กันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคง
ตามเนี่ยไง
เหมือนเดิมไม่เคยจางหา
ไม่เคย จางหายไป
ยไป เหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้ เสมอ
โอเค จบแล้วครับผม ถ้าเราได้เจอกันอีกครั้ง ดูมันดิ cover ของ NuNew ครับ เออเราพูดในมุมของ styling หน่อยละกัน มุม styling หยกรู้สึกแค่ พอ mood อารมณ์มันดูเบาลงด้วยชุดที่เป็นสีขาวดำ งี้ ทำให้ทุกอย่างมันดูพอดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกคือ NuNew แสดง อารมณ์ออกมาในทางสายตาทุกสิ่งอย่างได้ออกมาดีใน mood ที่มันไม่ได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีมากๆ ส่วนเรื่องร้องไม่ต้องพูดถึงเลย NuNew ร้องเพลงเพราะมากอยู่แล้วครับ ถ้าเทียบกับเวอร์ชันแบบ original อ่ะสำหรับหยกนะหยกรู้สึกว่า original อ่ะจะมีความ หนักแน่นกว่า ในทุกๆอย่างทั้งตัวเมโลดี้เอยหรือตัว วิธีการร้องเอยอะไรเงี้ยครับผม original จะดูหนักกว่า แต่ mood ของ NuNew ก็เป็นอีก mood หนึ่งที่เรารู้สึกแค่ มันดูฟัง easy มากขึ้นแล้วก็ ดูเบาลง แล้วก็เพราะไปอีกแบบหนึ่ง คือ ถ้าคนที่ชอบแบบหนักๆเลยอย่างเงี้ยดูหนักกว่านี้ก็อาจจะรู้สึกว่าอันนี้มันดูเบาไปหน่อยแต่สำหรับหยกผมมองว่า เป็นอีก mood หนึ่งที่ให้อีกอารมณ์ใน เพลงเพลงในเพลงเดียวกันจะเหมือนว่าให้พูดอย่างนี้ดีกว่าว่า เพลงหนึ่งเพลงอะครับผม ว่าโปรดิวเซอร์เขาให้นักร้องมาในเนื้อเหมือนกันเมโลดี้เดียวกัน แต่การดีไซน์การร้องหรือการที่ถ่ายทอดออกมานักร้องแต่ละคน ก็ร้องได้ไม่เหมือนกันดังนั้น ก็เป็นเวอร์ชั่นของ NuNew ที่เขาบอกมาได้อย่างดีมากๆจะรู้สึกว่าดีเลยอะเรารู้สึก ฟังเพลินแล้วก็ไม่ deep เท่ากับเวอร์ชัน แบบ original อย่างนี้ดีกว่า โอเคไงคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม Take care ดูแลตัวเองกันเยอะๆส่วนซีรีส์ตัวยาวที่รอติดตามกันอยู่ครับ หยกขอ เช็คคิวอะไรอีกนิดหน่อย เท่าที่หยกรู้อะครับผมประมาณช่วงเดือนสิบเนี่ยเดือนตุลา มีซีรีส์หลายเรื่องอะ on air อยู่แล้วจริงๆอะมันมีซีรีส์บางเรื่องที่หยกอะดันเริ่มดูไปแล้วประมาณสอง อี พี เพราะไม่คิดว่าจะทำ reaction ก็เลยไม่ได้ทำเช่นเรื่องเอ่อยี่สิบเอ็ดวันนะครับผม ที่ บีเวอร์เล่นอ่ะอันนั้นสนุกมากเลยเดี๋ยวดูก่อนอาจจะมาทำเป็น recap ให้ทุกคนดูกันเพราะมันแค่ประมาณ สี่ห้า อี พี เองแล้วสนุกดูจบแล้วดีเลย โอเคครับผมยังไง คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ครับผมว่าอยากให้หยกทำ reaction ซีรีส์เรื่องอะไรหรืออยากทำคอนเทนต์แบบไหนเพราะตอนนี้ก็เริ่มเปิดได้ปกติแล้วออกไปข้างนอกได้แล้วดังนั้น ถ้าอยากให้ไปรีวิวทานอาหารไปคาเฟ่ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือพาไปเที่ยวกันเหมือนแต่ก่อน ก็คอมเมนต์คุยกันนะครับว่ามีร้านไหนแนะนำหรือมีจังหวัดไหนที่ไหนที่ไหนที่น่าไปนะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ Bye Love you ครับ